สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตภัสสร โสภาวงศ์ นิจมานภาษาพาทีบท
ที่ 10 ช้อน
กลางสร้างสุขภาพ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พ่อแม่จะพาภูไปงานแต่ง <coughs> ด้วย งานนี้ เจ้าสาวคือน้าแต
ง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ ได้เอ่ยปากชวนภูด้วยตัวเอง
ภูดีใจจนหน้าบานเป็นจานเชิญที่จะได้ไปงานนี้อย่างเต็มภาคภูมิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัด
งานอย่างสมฐานะและถูกต้องตามประเพณี
ภูมิตื่นตาตื่นใจที่ได้เป็นผู้คนแต่งตัวสวยงาม เป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว วงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ มี
มีโต๊ะรับประทานอาหารหลาย
โต๊ะด้วยหนึ่งของห้องจัดเลี้ยงมีโต๊ะวางอาหารเป็นแนวยาว มีอาหารนานาชาติทั้งคาว หวาน
และผลไม้ที่ตกแต่งประดิดประดอย
ด้วยอย่างสวยงาม แขก
ที่มาร่วมงาน
ต่างทยอยเข้านั่งที่
โต๊ะ เมื่อได้เวลาพิธีกรเชิญแขกทุกท่านร่วมรับประทานอาหาร
โดยเชิญสุภาพสตรีและเด็กตักอาหารก่อน ทุกคนจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ
หยิบจานที่หัวโต๊ะแล้วเดินตักอาหารที่ตนชอบ แม่บอกกับภูว่าการกินเลี้ยงแบบนี้เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ควรตักอาหารให้พอดี พอ
อิ่ม อย่าตักมากจ
จนล้นจาน กินไม่
นหมดต้องเหลือทิ้ง เสียดายของด้วย
อายคนด้วย เขาจะมองเราว่าเป็นคนตะกละ เห็นแก่
กิน ถ้ายังไม่อิ่มก็ไป
ตักใหม่ได้ ภูสะกิดให้แม่ดูชายคนหนึ่งซึ่งเข้ามา
แทรกแถวตักอา
อาหารหลายๆ อย่างจนพูนจาน ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้าง แม่ครับ ขอ
ทำไมเขาไม่เข้าแถวแล้ว
ตักอาหาร เขาจะกินหมดหรือครับ
ภูถามแม่ นั่นน่ะสิ
แซงแถวแย่ง
ผู้หญิงกับเด็กอย่างนี้ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลย ภูอย่าทำแบบอย่างนี้นะลูก ตักอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าจะไม่เหลือให้คนข้างหลังกิน อย่างนี้ไม่มีมารยาท เป็นพวกเห็นแก่ตัว แม่กระซิบตอบเบาๆ ภู
ภูกับแม่ตักอาหารอย่างละนิดละหน่อย
พอรวมกันในจานก็ดูมากเหมือนกัน แต่สองแม่ลูกคิดไว้แล้วว่าปริมาณแค่นี้
นี้จะรับประทาน
ทานได้หมด พ่อออก
ไปตักอาหารทีหลัง เมื่อเห็น
เห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กเข้าที่นั่งแล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ
ภูขอไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง ต้องเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหาร
แยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีคนนั่งและยืนรับประทานอาหารเป็นกลุ่มใหญ่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮา บนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่มีอาหารพูน ภูเห็นพี่ศิลป์เพื่อนบ้านและคนที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนใช้ช้อนของตนตักอาหารจากบนโต๊ะ บางคนใช้ช้อนเสร็จก็วาง
พาดไว้ที่ขอบ
จาน บางคนเลียช้อนจนเกลี้ยงก่อนวาง
แก้วน้ำมีเพียงสอง
สองสามใบใช้
วนกัน
ภูเดินผ่านที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกพะอืดพะอม คิดว่าจะไปเล่าให้พ่อกับแม่
ฟัง แต่พอกลับมา
จากห้องน้ำเขา
เข้าไปในห้องจัดเลี้ยง
ภูก็ลืมเรื่องที่จะพูดเสียสนิท เพราะมัวแต่เพลิดเพลินคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวและคู่บ่าวสาวกล่าวขอบ
ขอบคุณแขก
แขกผู้เป็นเกียรติ ทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วย
ความรู้สึกยินดี
กับคู่บ่าวสาว บ้านของภู
กับบ้านของพี่ศิลป์อยู่ติดกัน ทุกวันภูจะได้ยินเสียงกี
กีตาร์ที่พี่ศิลป์ดีดเป็นเพลงเพราะๆดังข้ามรั้วมาตั้งแต่ 4-5 วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จนกระทั่งแม่ไปพบป้าสร้อยแม่ของ
ของพี่ศิลป์ที่ตลาด จึงได้ข่าวพี่ศิลป์ป่วยเข้าโรงบาล เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ
เอ แม่กับพ่อกับแม่
ไปเยี่ยมพี่ศิลป์ทัน
ทันทีที่ทราบข่าวโรคไวรัส
ตับอักเสบนี้เป็นยังไงครับพ่อ ภูถามพ่อ โรค
ตับอักเสบหรือดีซี เกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับ ทำให้ตับทำงานได้
ได้ไม่เต็มที่ หรือทำงานได้น้อยลง โรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ
หรือบี โชคดีนะที่พี่ศิลป์ติดเชื้อเอ พ่อตอบ พี่ศิลป์มี
อาการยังไงหรือครับพ่อ ถึงได้รู้ว่าเป็นโรคไวรัสตับอักเสบเอ ภูซัก
ต่อ เห็นป้าสร้อยบอกว่าหลังจากไป
ไปงานแต่ง พี่ศิลป์มีไข้
ไข้ปวดเมื่อยตามตัว
อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ปัสสาวะสีเข้ม มีไข้ ตาเหลือง ตัวเหลือง ปวดท้อง
บริเวณชายโครงขวา โชคดีที่ป้าสร้อยรีบนำส่งโรงพยาบาลตั้ง
นำ ตั้งแต่แรก หมอสั่งตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ ยังคงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน แม่ตอบแทนพ่อ ถ้าติดเชื้อไวรัสซีละก็เป็นตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวละ พ่อเสริม แล้วโรคนี้ติดต่อได้ยังไง
ภูเป็น ไหมครับ ภูถามด้วยน้ำเสียงกังวล ภูไม่เป็นหรอก แม่บอกโรคนี้
จะติดต่อ
ต่อกันได้ง่ายที่สุด ทางเลือด อาหารและน้ำลาย ถ้าเราล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกอาหารและเครื่องดื่มที่สะอาด ที่สำคัญต้องใช้ช้อนกลางตักอาหาร ไม่ใช้แก้วน้ำรวมกับใคร ถ้าทำได้แค่นี้
นี้ก็ป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้ว หรือจะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ ภูนึกย้อนกลับไปเมื่อวันงานแต่ง
ของน้าแตง ที่เห็นพี่ศิลป์กินอาหารร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆแล้วยังรู้สึกพะอืดพะอมไม่หาย ภูเล่าให้พ่อ
กับแม่ฟังว่าส
สมัยพ่อยังเด็กๆก็เคยทำแบบนี้ พ่อเล่าให้ฟัง
บ้าง ใครเตือนก็ไม่เชื่อกลัวเพื่อนจะ
ว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย ขี้ขลาดตาขาวทำเป็นอนามัยจัด พ่อจึงป่วยบ่อยติดหวัดจากเพื่อนงอมแงม
แงม อาจเพราะ
เข้าไปกินอาหารร่วมกับคนที่เป็นโรคนี้โดยไม่รู้ตัว พ่อกังวลตั้งแต่นั้นมา พอกันทีสำหรับการกินอาหารที่ใช้ช้อนร่วมกัน พ่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะพูดต่อว่า
การเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะ ถ้ารู้ว่าอะไรที่เป็นอันตรายต่อตนเอง ไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยง จำไว้
นะภู พ่อกำชับลูกชายคนเดียว พ่อพูดถูก
แน่นอน ภูคิด เวลาลูก
เจ็บไข้ได้ป่วย
ทีไร คนที่เดือด
ร้อนเป็นกังวลมากที่สุดคือพ่อกับแม่ เสียทั้งสุขภาพจิตและเงินค่ารักษาพยาบาล
ภูฟังเรื่องพี่ศิลป์
แล้วคิดว่าตนเองโชคดี
ดีมากที่ในครอบครัวมองเห็นคุณ
ค่าของการใช้ช้อน
กลาง แม้แต่ในบ้านของภูเอง ครอบครัวเดียวกันแท้ๆยังไม่ใช้ช้อนกลาง ยังใช้ช้อน
กลางและแก้วน้ำเฉพาะ
ตัว แม่บอกเสมอว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นโรคอะไรแอบแฝงอยู่ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ไม่สบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธี
ที่ดีที่สุด พ่อของภูพูดอยู่เสมอว่าคนที่ไม่ใช้ช้อนกลาง
กลาง คือคน
ที่เอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้น ไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับ
ผลจากการกระทำของตน โดยแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น
อื่น เวลาภูไปรับประทานอาหาร
นอกบ้าน บางร้านใหญ่
ใหญ่โตมีชื่อเสียงแต่ไม่มีช้อนกลางมาให้
เมื่อแม่ขอช้อนกลาง บริ
กรทำหน้างงไม่เข้าใจ
ใจว่าช้อนกลางคืออะไร แม่ต้องบอกอีกว่าขอช้อนใส่จานอาหารทุกจานด้วยนะ พ่อเล่าให้ฟัง มีเรื่อง
มีเรื่องคิดไม่ถึง เมื่อครั้งพ่อและเพื่อนๆไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด พ่อแวะไปรับประทาน
อาหารร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่จานอาหารทุกจานจะมีช้อนกลางด้วย พ่อเอ่ยปากชม ป้าเจ้าของร้านยิ้มปากกว้างและพูดว่า ก็เพื่อป้องกันโรค
ติดต่อไงจ๊ะ
งาน
เลี้ยงแบบโต๊ะจีน บางแห่งไม่มีช้อนกลางมาให้ ทุก
คนจะได้จาน ถ้วย ช้อน และตะเกียบเท่านั้น ถ้าครอบครัวของภูไปร่วมงานด้วย พ่อหรือแม่มักจะเสียสละช้อนของ
ตัวทำ
เป็นช้อนกลาง โดย
แจ้งให้สมาชิก
ในโต๊ะทุกคนทราบ ช้อน
กลางคันนี้จะใช้กับอาหารทุกจาน
ได้ไม่เป็นไร แค่เปื้อนอาหาร ไม่ได้เปื้อนน้ำลาย แต่ยังมีบางคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ ภูนั่งดูละคร
โทรทัศน์หลังข่าวกับ
พ่อและแม่ ละครเรื่องนี้สนุกมาก คนติดกันทั้งเมือง วันนี้
เป็นตอนที่พระเอกพานางเอกมารับประทานอาหารค่ำ ดูสิครับ ภูชี้ไปที่จอภาพไม่มีช้อนกลางเลยสักจาน ไม่มีช้อนกลางเลยสักจาน แล้วเขาจะกินยังไง แล้วภูก็ได้คำ
ตอบ พระเอกและนางเอกก็ใช้ช้อนของ
ของตนตักอาหารไปคุยไป แต่แล้วตอนหนึ่งภูส่งเสียงร้องออกมาไม่ทันรู้ตัว อ้าว จะไม่ให้ร้องได้อย่างไรในเมื่อ
พระเอกใช้ช้อนของตนตักน้ำแกง
มาซดหนึ่งครั้งแล้วป้อนนางเอกต่อพ่อแม่
หัวเราะขำท่าทางที่แสดงความรังเกียจของภู
ภูคิดว่าละคร
ละครตอนนี้ไม่น่า
น่าจะใช่
รัก
รักโรแมนติกแล้วน่าจะเป็นรักรันทดมากกว่า
เฮ้อ น่าสงสารนางเอกจริง ๆ คงจะเป็น
เรื่องน่าเศร้าของ
ของคนในครอบครัว หากความสนุกสนานและการไม่คิด
มากของเราในการรับประทานอาหาร
แล้วทำให้ติดโรค เพียงเพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญยิ่ง
อย่างช้อนกลางเท่านั้นเอง ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ ขอบคุณค่ะ